ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับจะนำเสนอเหรียญหลวงปู่แหวนกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญยืนหลังพระปรมาภิไธยย่อภปรนะครับผม เรามารับชมกันนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ ถือว่าเป็น เป็นเหรียญ เหรียญอ่าเหรียญยืนครับเหรียญในรูปแบบยืนเนี่ยก็จะมีหลายๆรุ่นที่ ทำเป็นบล็อกนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็คือจะแกะบล็อกทรงเดียวกันเกือบหมดนะครับส่วนด้านหลังก็จะเปลี่ยนกันไปตามลักษณะนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมเป็นเหรียญยืนหลังพระปรมาภิไธยย่อภปรครับออกเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับทรงมีพระราชศรัทธานะครับให้จัดสร้างขึ้นเพื่อพระราชทานแก่ทหารและตำรวจชายแดนนะครับสร้างเป็นเนื้อทองแดงชนิดเดียวนะครับจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ซึ่งท่านก็จะนำไปแจกทุกครั้งหลังเสด็จ แล้วก็หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้มันจะดูเก๊แท้ยังไงเพราะว่าถึงเหรียญนี้ราคาไม่แพงและสร้างมามากเนี่ยครับก็ยังมีเหรียญที่ทำปลอมขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับที่จะดูก็คือเหรียญรุ่นนี้สร้างมาด้านหน้าจะคล้ายๆกันหมดนะครับคือใบหน้าของหลวงปู่นะครับผม ก็คือต้องจำใบหน้าหลวงปู่ให้ได้นะครับ ถ้าเราจำใบหน้าหลวงปู่ได้นะครับผมมันก็จะไม่พลาดที่จะได้ของแท้นะครับและที่สำคัญก็คือตรงนิ้วนะครับตรงนิ้วนิ้วชี้นะครับตรงนิ้วชี้ที่ถือไม้เท้านะครับต้องเป็นนิ้วชี้ออกมานะครับต้องมีนิ้วนะครับแล้วใบหน้าท่านก็ประมาณนี้นะครับ จุดสังเกตอีกที่อีกที่หนึ่งครับตรงไม้เท้านะครับผมไม้เท้าก็จะเห็นเป็นไม้เท้าแล้วก็ตรงเท้าท่านนะครับตรงฝ่าเท้าก็จะเป็นเป็นนิ้วครับเป็นลักษณะของ มีนิ้วนิ้วเท้านะครับเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็อักษรเนี่ยครับก็จะเป็นแบนๆใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ลายกระหนกด้านบนนี้ก็จะสวยงามนะครับผมเป็นลายกระหนกที่สวยงามนะครับนี่ก็คือเป็นจุดพิจารณานะครับจุดพิจารณาเหรียญ แล้วก็หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะแบนๆนะครับแบนๆ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังอักษรย่อพระปรมาภิไธยย่อนะครับก็จะ ชัดเจนนะครับไม่มีเส้นซ้อนนะครับแล้วก็จะมีจุดนะครับตรงนี้จะเป็นบล็อกบล็อกจุดนะครับ มีจุดตรงนี้นะครับให้จุดสังเกตนะครับ ก็จะมีทั้งสองเหรียญเลยนะครับ จุดที่สังเกต เป็นบล็อกจุดนะครับ บางบล็อกไม่มีไม่มีจุดก็ก็มี เดี๋ยวเรามาดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญตัวตัดนะครับตัวตัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวตัดของ ชุดชุดเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเป็นตัวตัดของ เหรียญนี้นะครับ ดูกันอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับชื่อจุดตัวตัดของเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ที่เห็นนี่คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่ลักษณะผิวไฟอย่างนี้ก็คือ อ่าเจ้าของเดิมเขาได้ทำการล้างเหรียญมานะครับทำให้เหรียญมันไม่สภาพเดิมนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญแท้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม นับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่เจตนาสร้างดีอีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ยังราคาไม่แพงนะครับเป็นชุดเหรียญยืนของหลวงปู่แหวนนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม